สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปุชรัตน์แทบทาม เราจะมาทำการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร นั่นก็คือขิงดองค่ะ และนี่คือวัตถุดิบที่เราจะเตรียมทำขิงดองนั่นเองค่ะ อย่างแรกก็คือน้ำส้มสายชูและน้ำตาล น้ำส้มสายชูและน้ำตาลเราจะเตรียมในปริมาณที่เท่ากันนะคะ ต่อมาคือเกลือและมะนาว และสุดท้ายก็คือขิงนั่นเองค่ะ เราจะมาเริ่มวิธีทำขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาปอกเปลือกขิงให้สะอาดนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ หลังจากที่เราปอกเปลือกกันเสร็จแล้ว ต่อมาเราจะมาหั่นขิงให้เป็นแบบบางกันค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะนำเกลือมาขยำกับขิงค่ะ และหลังจากนั้นเราก็จะทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ
ต่อมาเราจะมาทำน้ำดองกันนะคะ โดยใส่น้ำส้มสายชูและน้ำตาลทรายในปริมาณที่เท่ากันค่ะ แล้วคนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือเราได้นำขิงไปพักไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็นำกลับมาค่ะ เพื่อที่เราจะมาใส่น้ำมะนาว เพื่อให้เกิดสีสันค่ะ ก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปแล้วก็อาจจะแบบขยำให้มันโดนน้ำมะนาวนิดหน่อย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำขิงมาบรรจุใส่ขวดโหลแบบนี้ พอใส่ขวดโหลเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราก็ได้นำน้ำดองที่เราทำเสร็จเมื่อกี้นะคะ มาใส่ในขวดโหลได้เลยเพื่อเอาไว้ดองนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ 2-3 วัน เราก็สามารถนำมารับประทานต่อได้เลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขิงดองนั่นเองค่ะ